ခဏလေးနော်ကလေးတွေရှင်နေအခုဆိုရင်အမားတို့ရဲ့သားသမီးတွေကိုအများကြီးပြ training တွေသူတို့ပေးတယ်ဖက်ဖက်ကထောက်ပံ့ပေးတဲ့နော်လူများအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်
สุดก็มีมาจากเคนยาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าจะน่าจะพูดกันหลายภาษาหน่อยวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ
Uh, I think Help Without Frontiers is it's Parami School, and uh, we think it
เกิดมณีกุลนะคะทำงานประจำอยู่ที่
မိဘများထိုင်ခုံများရှေ့မှာရှိသေးမိဘများရှင်ထိုင်ခုံမှာ
ทีนี้ขณะนี้นะคะถ้าวันนี้เราจะมีสรุปได้ทำอะไรกันเราไม่ได้
မိဘများထိုင်ခုံယူ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်
เรานะคะเราได้ทำงานที่ดีมากค่ะ อ่าเรามีข้าวกล่อง
ပြီးလို့ရှိရင်အထဲမှာလုပ်တဲ့ဟာကိုအမြဲ
เรารีบหน่อยนะคะตื่นเต้นนะคะขอโทษ
อวยพรศรีดวงชัย
ทำเป็นได้ครับทำตัวเองช่วยตัวเองได้ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยคุณเบโน่อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เนาะ
To take with confidence, uh, to use the
ฟังบรรยากาศของห้องมันเงียบเราไม่ได้บังคับเด็กแล้วก็ที่เราเห็นรูปนู่นเป็นเราจะอ้อน
วันนี้นะคะเราจัดงานเปิดบ้านน้องห้องเรียนมอนเตสซอรี่นะคะที่ศูนย์บารมีซึ่ง ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ที่ศูนย์บารมีนี้เราเริ่มเมื่อ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือจะครบหนึ่งปีแล้วนะคะการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่นี่เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กนะคะเน้นเด็กเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางให้เด็กๆได้พัฒนา นะคะตัวเองเต็มตามศักยภาพของเขานะคะการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่เนี่ย เราร่วมกับโครงการศูนย์บารมีเนี่ย นะคะแล้วก็โดยการประสานงานของมูลนิธิ Help Without Frontier นะคะหรือว่ามูลนิธิช่วยไร้พรมแดนค่ะก็จัดการเรียนการสอนมามีคุณครูนะคะแล้วก็มีอาสาสมัครชาวต่างประเทศนะคะมามาช่วยในการฝึกอบรมครูในชั้นเรียนแล้วก็ทำงานร่วมกับคุณครูเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ
ในเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนได้ไปช่วยเหลือตรงไหนบ้างฮะ
ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเริ่มนะคะที่แม่สอดเราเริ่มเมื่อปีปีที่แล้วเองนะคะที่ศูนย์การเรียนรู้สมุทรเป็นโครงการนำร่องแล้วก็ศูนย์ปรมีนี่เป็นแห่งที่สองนะคะแล้วก็ในปีการศึกษานี้เราเพิ่งเริ่มกับโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษานะคะก็คือมีโรงเรียนที่บ้านแม่เตาแพะนะคะกับโรงเรียนบ้านท่าอาจค่ะ
ครับ